สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ EP 1 ช่วงเล่าประวัติศาสตร์ของจีน โดยณัฐ ณัฐณิชา เพราะโดยส่วนตัวชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์อยู่แล้ว แต่วันนี้จะหยิบยกประวัติศาสตร์ของจีนมาเล่าให้ผู้ฟังฟังกันนะคะ เชื่อว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ แล้วก็อาจจะทำให้เรารู้จักกับประเทศจีนมากยิ่งขึ้น โอเคค่ะ วันนี้พวกเราไปกันแบบชิลๆสบายๆ แต่เชื่อว่าเนื้อหาเข้มข้นแน่นอน เพราะเป็นบุคคลที่แทบทุกคนจะรู้จัก นั่นก็คือจินซีฮ่องเต้ ก่อนที่เราจะไปฟังอย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆจากช่องเรานะคะ งั้นเรามาเข้าเรื่องกันเลยค่ะ ทุกท่านทราบดีว่าจินซีฮ่องเต้ เป็นจักรพรรดิโลกผู้เป็นมหาราชและทรราชในร่างเดียวกัน จินซีฮ่องเต้หรือจินสื่อหวงตี้ มีข้อมูลระบุว่าเดิมท่านชื่อ อิงเจิ้ง ชาติกำเนิดของอิงเจิ้งมีที่มาไม่แน่ชัด บางข้อมูลบอกว่าท่านอาจเป็นบุตรของจื้ออี ชาวแคว้นฉิน ซึ่งถูกจับมาเป็นตัวประกันที่แคว้นจ้าว ขณะที่ข้อมูลส่วนใหญ่ระบุว่าอิงเจิ้งเป็นบุตรชายของพ่อค้าคนหนึ่ง ที่ต่อมาเติบโตเป็นเสนาบดีคนสำคัญของแคว้นฉิน ชื่อหลี่ปู้เหวย กับมารดาที่เป็นนางสนมชื่อเจ้าจี อิงเจิ้งถือกำเนิดขึ้นในราวปี พ.ศ. 283 หรือ 263 ปีก่อนคริสต์ศักราชในปลายยุคจ้านกั๋วหรือสงครามยุคที่สองของสมัยราชวงศ์โจวตะวันออก ยุคนี้ประเทศจีนยังไม่รวมเป็นหนึ่ง หากแต่แตกเป็นเสี่ยงๆจากการทำศึกสงครามยืดเยื้อกินเวลายาวนานถึง 500 ปีเลยค่ะ แผ่นจีนในยุคนั้นแบ่งออกเป็น7รัฐใหญ่ๆ คือ หาน จ้าว เหวย ฉู่ เยียน ฉี และรัฐฉิน โดยรัฐฉินที่อยู่ฝั่งตะวันตกเป็นรัฐที่ทุรกันดารและล้าหลังที่สุด กระทั่งเมื่ออิงเจิงใช้ความสามารถก้าวขึ้นมาครองบัลลังก์ตั้งแต่วัยเยาว์ 13-14 ปี ท่านได้ปลดผู้สำเร็จราชการหลี่ปู้เหวยออกจากตำแหน่ง แล้วคุมอำนาจการปกครองแบบเบ็ดเสร็จทั้งหมดควบคู่ไปกับการพัฒนารัฐฉินที่เคยล้าหลังให้เป็นรัฐที่เจริญและมีอำนาจ นอกจากนี้จินซีฮ่องเต้ยังได้เปิดรับคนดีมีความสามารถไม่จำกัดถิ่นกำเนิด มาช่วยปฏิรูปกฎหมาย การปกครองและเศรษฐกิจ จนแคว้นฉินรุ่งเรืองและมีอิทธิพลมากขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นอิงเจิ้งได้ใช้กลยุทธ์ต่างๆ ทำลายความสามัคคีของรัฐที่ทรงอำนาจที่สุด6รัฐในสมัยนั้นลง แล้วผนวกรัฐต่างๆทีละรัฐเข้ากับรัฐฉิน ต่อมาภายใน10ปี อิงเจิ้งสามารถรวมจีนให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ พร้อมๆกับสถาปนารัฐฉินขึ้นโดยอิงเจิ้งผู้เป็นกษัตริย์รัฐฉิน ได้เปลี่ยนพระนามพระองค์ว่าจิ๋นสื่อหวงตี้ ที่นำคำว่าหวงที่แปลว่ากษัตริย์ รวมเข้ากับคำว่าตี้ที่แปลว่าจักรพรรดิ เมื่อรวมสองคำเข้ากันก็จะแปลว่า องค์ปฐมจักรพรรดิกษัตริย์แห่งราชวงศ์ฉิน ทั้งนี้เพื่อจะให้สืบต่อราชบัลลังก์อยู่ในราชวงศ์ฉินติดต่อกันไปตลอดจนถึงองค์ที่หมื่นๆ แต่ว่าจริงๆ ราชวงศ์ฉินอยู่ได้เพียง 15 ปี แต่อย่างไรก็ดี คำว่าหวงตี้ก็ได้เป็นคำที่กษัตริย์จีนใช้เรียกตัวเองมาตลอด 2,000 กว่าปี ในช่วงที่จิ๋นซีฮ่องเต้ปกครองแผ่นดินจีน ด้านหนึ่งพระองค์คือมหาราชที่ได้สร้างความเจริญให้กับแผ่นดินจีนมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวขึ้นในประเทศ ด้วยการรวมศูนย์อำนาจการปกครองไว้กับพระองค์ แล้วแบ่งเขตการปกครองในประเทศออกเป็น 36 มณฑล การกำหนดให้ใช้ตัวอักษรภาษาจีนเป็นอย่างเดียวกันหมดทั่วประเทศ แม้ว่าภาษาพูดจะผิดเพี้ยนกันแต่ว่าภาษาเขียนนั้นใช้เหมือนกัน การกำหนดใช้กฎหมายอย่างเป็นเอกภาพทั่วประเทศ การกำหนดใช้เงินตราอย่างเดียวกัน การกำหนดให้ใช้มาตราชั่งตวงวัดอย่างเดียวกัน และที่โดดเด่นที่สุดก็คือการเชื่อมกำแพงเมืองตามแคว้น เพื่อป้องกันการรุกรานของเผ่าซงหนู จนกลายเป็นกำแพงเมืองจีน หนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ซึ่งนอกจากจะเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของเมืองจีนแล้ว กำแพงเมืองจีนยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของแดนมังกรอีกด้วย แต่ถึงแม้ว่าจิ๋นซีฮ่องเต้จะรวมจีนเข้าเป็นปึกแผ่น และสร้างความเจริญความยิ่งใหญ่อย่างต่อเนื่อง แต่อีกด้านหนึ่งพระองค์คือทรราชที่หลายคนยากจะลืมเลือนเช่นกัน เพราะว่าพระองค์กลับสร้างความยิ่งใหญ่บนความลำบากของไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บภาษีอย่างโหดหินถึง2 ใน 3 นอกจากนี้ยังเกณฑ์ประชาชนจำนวนมากรวมแล้วเป็นล้านคน ไปเป็นทหารบ้าง ไปเป็นกรรมกรบ้าง เพื่อใช้สร้างพระราชวัง สร้างกำแพง สร้างสุสาน ทำให้ประชาชนต้องประสบกับความทุกข์ยากลำบาก เท่านั้นยังไม่พอ กฎหมายในสมัยฉินยังได้กำหนดโทษไว้เฉียบขาดมาก หากผู้ใดกระทำผิดจะต้องถูกลงโทษทั้งครอบครัว ประชาชนในสมัยฉินจึงอยู่ด้วยความหวาดระแวงและเดือดร้อนทุกหย่อมหญ้า ด้วยเหตุนี้ทำให้พวกนักศึกษาสำนักคงจื๋อพากันไม่พอใจ พวกเขาจึงเลือกต่อสู้กับระบบการปกครองของจินซีด้วยการพูดและเขียนบทความ บทกวีถากถางเยาะเย้ยตำหนิติเตียนการปกครองสมัยนั้น ซึ่งก็สร้างความขุ่นเคืองพระทัยต่อจินซีเป็นอย่างมาก พระองค์จึงมีคำสั่งให้เผาหนังสือต่างๆ เช่น ประวัติศาสตร์ บทรวมกวีนิพนธ์ บทร้อยแก้ว โดยเฉพาะหนังสือของสำนักคงจื๋อเสียให้หมดสิ้น คงเหลือไว้ก็พวกตำราทางแพทย์ เกษตรกรรม และตำราอื่นๆ จากนั้นไม่นานจินซีก็ได้จับนักศึกษาสำนักฮ่งจือ 400 กว่าคนฝังทั้งเป็น และเป็นอาชญากรรมที่ถูกบันทึกลงในประวัติศาสตร์มาจนถึงทุกวันนี้ นอกจากนี้การที่จินซีฮ่องเต้เชื่อในเรื่องความเป็นอมตะและชีวิตหลังความตาย นับตั้งแต่พระองค์ขึ้นครองราชย์ ด้านหนึ่งได้บังคับเกณฑ์ไพร่พลราว 500,000 คน ไปสร้างกำแพงเมืองจีนเพื่อป้องกันการรุกรานของเผ่าซงหนู ซึ่งปัจจุบันกำแพงเมืองจีนถูกยกให้เป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลก ส่วนอีกด้านหนึ่งนำแรงงานกว่า 700,000 คนไปก่อสร้างพระราชวังและสุสานจินซีฮ่องเต้ ที่เป็นมากกว่าสุสานฝังพระศพทั่วไป เพราะที่นี่เป็นสถานที่ที่เตรียมไว้สำหรับการใช้ชีวิตหลังความตายในปรโลก ซึ่งสุสานจินซีได้ชื่อว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์อันดับ 8 ของโลก หลังจากจินซีฮ่องเต้สิ้นพระชนม์ในปีที่ 208 ก่อนคริสต์ศักราช จึงทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างชนชั้นต่างๆ รุนแรงขึ้นและก็รวดเร็วขึ้นด้วย โดยชาวนาได้ทำการทรยศครั้งใหญ่ที่นำโดยเฉินเซิง วู่กวางได้อุบัติขึ้นเป็นคณะแรกในประวัติศาสตร์จีน จากนั้นก็ลุกลามไปทั่วประเทศ ส่งผลให้ราชวงศ์ฉินถูกโค่นลงในปีที่ 206 ก่อนคริสต์ศักราช รวมเวลาที่ปกครองประเทศได้เพียง 15 ปีเท่านั้น ท่านผู้ฟังคะ วันนี้จินซีฮ่องเต้อำลาจากโลกไปกว่า 2,000 ปีแล้ว เรื่องราวทั้งด้านมืดและด้านสว่างของฮ่องเต้องค์นี้ได้ถูกนักประวัติศาสตร์จารึกไว้อย่างเที่ยงธรรมว่า จินซีฮ่องเต้เป็นจักรพรรดิที่เป็นทั้งมหาราชและทรราชในคนเดียวกัน แต่ว่าพระองค์ก็ถือเป็นหนึ่งใน10ฮ่องเต้ผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองจีน ที่โลกไม่มีวันลืมตลอดกาลค่ะ และนี่คือเรื่องราวบางส่วนของจักรพรรดิจินซีฮ่องเต้ อาจจะเนื้อหาไม่ครบหรือขาดหายต้องขออภัยไว้ณที่นี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ใน EP หน้าว่าจะพูดประเด็นเรื่องอะไร ขอบคุณที่รับฟังจนจบค่ะ